พาพี่น้องมาดูบรรยากาศริมรั้วที่โรงพยาบาล เสลภูมิเหมือนเดิมเช่นเคยตอนเช้าเราก็มาออกกำลังกายก็จะมีญาติพี่น้องนะคะ มานั่งเนาะรอเอ่อ รอญาติอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลเนาะถ้ามีอะไรก็คงจะโทรแล้วก็ เข้าไปหาหมอหาอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เขาก็คงจะพาลูกพาหลานมานั่งเล่นข้างนอกแหละเพราะว่าบรรยากาศข้างนอกมันเย็นเด้พี่น้องนี่มันมันเย็นสบายเนาะก็จะมี เยี่ยมญาติเอยใส่เบ็ดเอยรอบสระนะคะ มีความสุขนะคะ ใครที่มาโรงพยาบาลก็ มาแวะนั่งเล่นที่สวนสาธารณะได้เลยนะคะ เราก็ได้ทำหลายคลิปแล้วเนาะที่เกี่ยวข้องกับ ก้อนหินศิลาแลงโน่นนี่นั่นเราก็จะทำเป็นวิดีโอลงไปนะคะ ตัดงาบ่พ่อ
ครับผม
อันอ๋อเพิ่นจะมาตัดงา เออเดี๋ยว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 ขยับ
เดี๋ยวบอกก่อนเด้อ
เดี๋ยวขยับให้ตาแล้วก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ
ไลฟ์สดอยู่บ่
ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดแล้วแล้วคนเบิ่งหกเจ็ดพันพุ่นว่าหั่น
โอ้ โว้เกี่ยวกับอิหยัง
เกี่ยวกับ นี่ล่ะธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
YouTube หนูก็เฮ็ดผ่านได้เงินเดือนได้หยังแล้วล่ะ
อ๋อ
เฮ็ด YouTube ในบ้านเฮานี่ล่ะเฮ็ด เกี่ยวกับบุญกับงานนำเที่ยวบุญบั้งฟอกบั้งไฟแข่งหลอกแข่งเรือในแหล่งท่องเที่ยวเฮานี่สิแหม
ฉากมันก็เอาบัวแดงหุ่นแม่นยังงาม
ฮะ
ฉากมันเอาบัวแดงหุ่นแม่น
โอ้บ่เออโอ้บ่เป็นหยังหนูถ่ายหลายอันละ หนูไลฟ์สดหนูก็ตัดไฮไลท์แล้ว
อ๋อครับผม
เออหนูก็นั่งเล่นซื่อๆดอกพูดรถอยู่จังมันอันเดินซุมื้อละมื้อละชั่วโมง บัดนี้ก็ไปแวะซื้ออาหารอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ไปนั่งถ่าย
เขาเจ้าเขาเจ้าก็มักเบิ่งแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นเฮาก็มาโชว์ อันหน้าสวนสาธาสาธารณะเสเฮานี่ล่ะ ให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งตาเลาตัดนี่ก็ตาเลาตัดนี่ก็เป็นคลิปเด้นี่
ครับ
นั่นล่ะเลาก็ตัดงาไอ้ อ้าวเป็นหยังหมากอันนั้นอันนั้นอันนี้เฮาคือคือเคี้ยวบ่ได้หึ
อ่ามันเป็นนั่นครับเขาเอิ้นปาล์มหางกระรอกเพราะว่ามันมันหน่วยหมากเขาเด้
ปาล์มบ่
ปาล์มเขาเอิ้นตระกูลปาล์ม
อ๋อ
มันมันหมาก
อันที่หน่วยแดงๆน่ะ
แม่นครับอันนี้คือกินหน่วยมันได้
บ่
หน่วยมันสิเป็นคือยังหน่วยจากนี่ไหม
โอ้มันมันเป็นคือลูกจากนี่
ว่า ถูกต้องต้อง
สร้างว่า
ต้องไปเอาเปียกข้างนอกมันออกเพราะเปียกข้างนอกมันฝาด ต้องไปฝานเอาเปียกข้างนอกเอาแต่เนื้อในมันมันสิเป็นคล้ายๆลูกจากข้างในกินได้
เก็บไปหาหกหน่วยว่าสิพาหมู่บ้านบ่ทันได้พาลองเบิ่งว่าเอ๊ะเป็นหยังเขาคือว่ามันกินบ่ได้มันเคี้ยวบ่ได้โอ้บ่ได้แท้มันเป็นปาล์มบ่
ปาล์มตระกูลปาล์ม
โอ้ตระกูลของปาล์มเฮาก็เข้าใจว่าเป็นหมากแดงมันบ่แม่นตัวนี้
หมากเด้
ติ
ครับ
โอ้หนูล่ะเข้าใจว่ามันเป็นเป็นหมากหนูล่ะว่าเอ๊ะมันเป็นหยังคือจัง
หมากเด้นี่ มันสิเกี่ยวได้ยังไงมันสิ
กินบ่ได้โอ้มันเป็นลูกปาล์ม โอ้อันที่ดกๆเป็นแซงเป็นแซงอยู่นั่นน่ะ
ถูกต้อง
โอ้
นั่นเดี๋ยวเลยมัน
โอ้นี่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 นะแม่นหมดแล้วนี่ โอ้บ่ได้แท้มันเป็นปาล์ม ตระกูลของปาล์มตาแล้วบอกว่าข้างนอกมันฝาดเดี๋ยวเฮาลองพาเบิ่งเนาะ เฮาเอาหมากแดงไปสี่หาหน่วยหมู่บ้านนี่ว่าสิลองพาพิสูจน์เบิ่ง
หน่วยหน่วยวัน
เห็นหล่นกาบพื้นเต็มอยู่หน่วยแดงๆอยู่หั่นน่ะ
เนาะมันสุกแล้วแหละ
เออเขาให้กินหน่วยซ้ำใด
หน่วยอ่อนมันครับหน่วยอ่อนที่คล้ายๆกับลูกจากลูกตาลนี่นะ
โอ้ให้กินคือลูกจากคือลูกตาล
ถูกต้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง โอ้แสดงว่ามันต้องกินลูกที่แบบว่ากำลังสิเป็นสาวว่าง่ายๆ <laughs> อันนี้เฮาเก็บไปน่ะมันเป็นผู้เฒ่าแล้วมันพร้อมที่สิหล่นขวน <laughs> อันแดงๆน่ะมันสิหล่นขวน โอ้เทศบาลมันมาเฮ็ดงานแล้วเด้พี่น้องนี่ได้เวลาเพิ่นแล้วเด้เก้าโมงละ เฮานั่งแบบนั่งเล่นเย็นๆเห็นอากาศมันดีเลยนั่งเล่นจริงๆว่าสิเดินอีกสักรอบสองรอบอยู่เด้ อาจจะไปเดินฟังพุ่นพู้นรถจอดอยู่ฝั่งพุ่นไปส่งหลานเสียรุ่นซุมื้อละ แล้วก็มานั่งแวะอันถ่ายคลิปเล่น ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแม่น้ำลำธารเบิ่งฮอดแข่งเรือฮอดบุญบั้งไฟก็ไปถ่ายสิแม่ตา เออเขาเจ้าก็เข้าเบิ่งให้เฮาเฮาก็ได้วิวสินะ นี่ล่ะเฮาก็มาเบิ่งเนี่ยอีสานบ้านเฮา
ไฟมันต้องตะไลครับ
ตะไล
ตะไลมันยังคนเบิ่งดี
แม่น
เพราะบั้งไฟธรรมดามันหลายแล้วมันต้องตะไลละ
ตะไลมันมันมันอยู่บ้านใดล่ะบ้านเฮาอะ
แต่กันหึ่ง
บ้านแต้
แม่น
อยู่ไสล่ะบ้านแต้บัดนี้
แต่กันหึ่งไว้ก็บ่รู้จักคือกัน
พูนทางกาฬสินธุ์พู้นเขาเจ้าว่าโดยมากก็มีตะไล
แม่น
แต่ว่าเมื่อนั้นบ้านเมืองไผก็มีตะไลอยู่เด้แต่ว่า
มีอยู่มันน้อย
มันน้อยบ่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 เป็นตาดึงดูดใจคือว่าล่ะ
ซุมนั้นน่ะตะไลล้านนั่นเขาติดลม
บ่โอ้เบิ่งตาเราตัดงาไม้ลงนะพี่น้องนั่น ตัดงาปาล์มที่มันบ่งามลง นั่นเห็นบ่ มันก็สิมันสิป่องใหม่บ่บัดนี้
ต้องครับ
โอ้นั่นล่ะ
ว่าคันเจ้าอยากซิมหน่วยอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดซุมนั้นก็สิจ่งไว้ให้
ใช่
นี่ซุมมันสิเป็นหน่วยต่อไปน่ะ
โอ้เนี่ย
แม่นบัดยามนั้นเจ้ามาเอาเลื่อยนำข่อยนี่มาตัด
อืมเราบอกว่าคันอยากอยากมาซิมเบิ่ง อันถ้ามาเบิ่งอันที่มันขึ้นใหม่เอ้าบักหลา
นี่เบิ่ง
แม่นอิหยังล่ะลูกว่าแม่นอันห้างนกมีเผิงมีมิมอยู่ทางนี้ตินี่ตาพาหลานมานั่งใกล้เถอะนี่ นั่นคือมานั่งใกล้แท้หั่น
เบิ่ง
พาหลานออกไปเถอะแม่ มันบ่เห็นนี่นั่น
นี่ล่ะข้อยสิจ่งไว้บัดยามนั้นเจ้ายังมาหาข่อยข้อยสิเอาไม้สาวนี่ต่อยให้เจ้าซิม
บ่โอ้เพิ่นว่าสิต่อยให้ซิมว่าซั่นพี่น้องเบิ่งมีมิมตัวนั้นน่ะ ตาบ่เห็นพุ่นขยับไปนั่งพุ่นลาพุ่น พุ่นมันตอมมึงๆอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่นตากับหลานน่ะนั่งอยู่นี่นี่ นั่น ตากับหลานนั่งเล่นอยู่นี่บ่เห็นห้างเด้บางหันเพิ่นยังนั่งอยู่ใกล้เด้บางหันเพิ่นบ่ทันได้เงยขึ้น <laughs> บ่เห็นบ่เห็นคันคันบ่ถ่ายรูปบ่เห็นเลยหนูก็บ่ได้สนใจคือกันหนูก็นั่งเล่นอยู่หั่น
ว่าบ่เฮ็ดหยังด
บ่โอ้มันมาเอาน้ำหวานซื่อๆมันบ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั่นเลาว่าเลาว่ามาซิมเด้อบัดนั้นข้อยสิจ่งไว้ให้ซิมว่าซั่นเลาว่า <laughs> บ่อยากรู้ว่าเป็นหยังมันคือหล่นกาบพื้นคือบ่มีผู้ใดสนใจกินได้บ่อิหยังบ่จั่งซี้นะบัดใดแท้อั่นมันเป็นหมากปาล์มมันบ่แม่นหมากก็ว่าอยู่ว่ามันเคี้ยวได้บ่ว่าซั่นบัดใดแท้มันเป็นหมาก
เขา
มันมัน
ปาล์มหางกระรอก
โอ้ปาล์มหางกระรอกบักหลาเห็นซุ่มบ่นั่นล่ะนั่นอยู่เทิงอันน่ะเห็นบ่ซุ่มน้อยน่ะเห็นบ่นั่นล่ะนั่นเห็นบ่อยู่เทิงต้นไม้น่ะเห็นบ่เห็นซุ่มบ่นั่นน่ะเห็นบ่เห็นซุ่มน้อยบ่นั่นหลอดไฟเห็นบ่นั่นงามบ่พุ่นเขาเจ้าเฮ็ดดีบ่เห็นบ่พุ่น
นั่นซุ้มนั่นอีกสิบห้ามื้อเจ้ามาไล่สดนี่เจ้าได้กินเลยนั่น
นี่บ่พ่อ
แม่นนั่นต้นต่ำๆนั่น
ติ
อีกอีกสิบกว่ามื้อซะไปบ่ต้องสิบห้ามื้อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเด้อพี่น้องตาเลาว่าอีกสิบมื้อข้างหน้ามาเบิ่ง
สิบมื้อ แม่น
เออมาพิสูจน์เบิ่ง
จังมาซอยสิ
มันสิได้ซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดรสชาติคือบักตาลเนาะอาจสิคือบักตาลคือลูกจากที่เพิ่นเอาไปใส่อั่นไอ้น้ำแข็งใสน่ะแหมเนาะคิดน่าจะเป็นลักษณะนั้นเนาะเพราะว่ามันเป็นตระกูลของปาล์มเลาว่ามันบ่แม่นตระกูลของหมากเราก็เข้าใจว่าเป็นตระกูลของหมาก มันมีมิ่มตัวมิ่มตัวพี่น้องนั่นมิ่มมิ่มมันมากินน้ำหวานมันมาเฮ็ดรังอยู่หั้นนั่นอะเพิ่นเป็นเทศบาลพี่น้องเพิ่นจะมาอ่าทำความสะอาดหรือตัดกิ่งไม้ที่มันบ่สวยงามออกเนาะอ่าบางทีเราก็มาถ่ายคลิปเขาจะมีเด็กร้องเด็กร้องเด็กร้องนี่ตัวนี้ก็เห็นศิลาแลงแหละที่เราลงคลิปไปอะนะอันนี้ก็ no smoking นะคะ ห้ามสูบบุหรี่ในที่ชุมชนนะคะ <coughs> นี่มิ่มมิ่มมิ่มห้างมิ่ม <laughs> บ่ได้เงยขึ้นบัดห่ายกกล้องขึ้นเห็นหางมิ่มอย่างไว <laughs>
ใช่แวบ
อันนั้นอันอันนั้นปาล์มไอ้ไอ้นั่นน่ะอินทผลัม
มาปลูกแล้วมันเกิดจังซี่เนาะ
แม่นบ่พ่อแม่นอินทผลัมบ่
บ่ครับบ่แม่น
บ่ดอกเหลืองๆแหม
มันเป็นปาล์ม
แม่นมันเป็นอินทผลัมคือกันแต่ว่ามันเป็นไม้ประดับ
แบบไรบ่ครับแบบกินบ่ได้คือไดดอก
แบบกินบ่ได้
เออ
มันก็ได้กันแหละครับอินทผลัม
ก็หน่วยน้อยๆหน่วยน้อยๆหนึ่งเด้แต่ว่าเห็นเขาเจ้ามาต่อยว่าสิเอาไปผสมพันธุ์กับตัวแม่ว่าจั่งซี้แหมนี่เขาเจ้ามาต่อยเอาอยู่มื้อนั้นมาถ่ายคลิปเห็นอยู่เขาเจ้าเอาไปผสมพันธุ์ตัวแม่เอาเอาเอาเกสรตัวผู้แม่ไปสบใส่ตัวแม่แล้วก็ไปเห็นยายหน้าตรงข้ามกับพ่อตานั่นแต่ว่ามันจะบ่หน่วยน้อยจั่งซี้เด้พ่อมันสิเป็นหน่วยใหญ่เท่านิ้วโป้อินทผลัมแต่อันนี้มันมันเหมือนตัวผู้ก็ไม่เชิงเหมือนปาล์มก็บ่เชิงเนาะมันจะเป็นพันธุ์มันกลายพันธุ์หรือเปล่าหรือหยังซี้ล่ะแต่ว่ามันมันกินบ่ได้เขาเจ้าบอกว่าเอาปลูกประดับซื่อๆว่าซั่นแต่มันก็งามเด้เหลียวมามันก็เป็นสีเหลืองๆส้มๆงามเห็นบ่สวยงามเนาะพี่น้องมันก็จะเป็นดอกสีส้มๆน่ะแล้วว่าหม้องเราย่างไปต่อยนั่นอีกจักสิบมื้อนั่นได้กินหน่วยแท้ มาซิมเด้อเลาว่า นั่นอยู่หน้าโรงบาลเด้อพี่น้องนี่โรงบาลนี่เห็นบ่นี่ ตึกฉุกเฉินนะคะนี่ตึกฉุกเฉินแล้วก็ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นของเด็กๆเนาะก็จะทำคลิปให้พี่น้องมาชมสักสิบนาทีเนาะ ฮ่มไม้นี่ก็ฮ่มดีดีเด้ฮ่มอยู่เบิดมื้อเนาะ นี่ฮ่มไม้ฮ่มไหลนี่ก็มานั่ง พาหลานมาเล่นเนาะ ตะกี้เขาเจ้าขายกล้วยทอดสิมาซื้อกล้วยทอดประจำแต่ว่ามื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้ซาลาเปา ซาลาเปากับ
นี่หมาก หมากมันอ่อนอยู่มันสิมีมันสิมีแต่น้ำ
โตเกียว
นี่มันสิมีแต่น้ำ
โอ้นี่บ่พ่อ
แม่นมันสิกินได้แต่น้ำมันทันได้มีนวลปานใดนี่
ติ
นี่ เดี๋ยวหน่อยมันมีนวลนี่ก็ กินได้นี่เอาเปียกสีนี่มันออก
โอ้นี่นี่นี่โอ้บังในบังใน
แม่น
นี่โอ้มันใกล้สิมีนวลแล้ว
นี่ แม่นนี่มันกินได้แค่น้ำมันซื่อ
เข้าใจแล้วบาดนี้โอ้เปรียบเสมือนบักพร้าวอ่อน
แม่น
พู้นน่ะเราสิกินน้ำให้เบิ่งพู้นนะ <laughs> แซ่บบ่ หวานบ่
หวานครับ
โอ้หวานว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตาเรามาชิมให้ดูนะคะ